สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเวนเดย์แล้วทุกคนเห็นไหมคะว่า บนหัวเราขึ้นว่าอะไรขึ้นว่าเพื่อนน้องวันพุธนั่นเอง เพื่อนน้องวันพุธก็คือเวนเดย์นะคะ เห็นไหมเวนเดย์กำลังขี่สเก็ตบอร์ดแล้วก็อยากขี่ด้วยเนาะอุ๊ยเมื่อกี้เห็นใครด้วยเป็นไดโนเสาร์น่ารักมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ขี่ตามเวนเดย์ไปเลย อันนี้นะคะเราใช้สกูตเตอร์ ไม่สเก็ตบอร์ดค่ะ ขออภัยนะคะพูดผิดสเก็ตบอร์ดค่ะ อันนี้นะคะ นี่เป็นไงล่ะเราเจอโรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลนี่ น้องวันพุธของเราไปไหนเนาะ เดี๋ยวเราอยู่หน้าโรงแรมดีกว่า เห็นไหมคะว่ามีติ่งอยู่บนหัวเราด้วยนะคะ คนอาจจะสงสัยทุกคนอาจจะสงสัยนะ ว่าทำไมถึงเราถึงพูดว่าติ่ง ติ่งก็คือเป็นตัวละครนะคะ ตัวละครที่อยู่บนหัวนะคะ เป็นมือนั่นเอง จะคอยเป็นเพื่อนของเวนเดย์นั่นเองนี่ ชื่อเวนเดย์นะคะ แต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือน้องวันพุธนะคะ นี่เป็นไงล่ะเราก็เต้นไปเลยจ้า dance dance อ่ะยูโอโอโออ่ะอ่ะเห็นไหมน้องวันพุธของเราอยู่ข้างบนนั่นเอง ใครเห็นนี่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ